สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะพี่เอไม่อยากจะบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยทุกคน inbox เพจล้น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 มากเลย มีคำถามมาว่า พี่เอหนูแชร์สินค้าไปแล้ว หนูได้ค่าขนม2บาท17 ตังค์พี่เอหนูแชร์ไปแล้วค่ะหนูได้ค่าขนม50 บาท พี่เอหนูแชร์ไปแล้วค่ะวันนี้หนูได้ค่าขนม98 สตางค์ พี่เอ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  ประเด็นคือมันไม่พอกินพี่มันไม่พอกินมีอะไรที่แชร์แล้วค่าคอมเยอะๆมีไหมมีไหม น้องถามมาพี่ก็ตอบให้จ้ามีค่ะที่ Youpik แล้วเราจะดูตรงไหนกันล่ะคะว่าสินค้าใน Youpik อะไรบ้างล่ะคอมมิชชั่นสูงๆแชร์ไปปุ๊บอิ่มเลย แชร์ไปปุ๊บโอ้ สบาย ดีๆนะเรามาดูกันเลยทุกคนอยู่ที่หน้าแอปพลิเคชันแล้วใช่ไหมคะให้กดไปที่เมนูค่ะพอเรากดเมนูเราเห็นหน้าแรกนะคะให้ทุกคนเลื่อนลงมานะจ๊ะตามมือพี่เอเลยนะ เลื่อนมาเรื่อยๆนะคะเลื่อนมาเรื่อยๆ เลื่อนมานะคะเลื่อนมานะคะทุกคนเห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงปุ่มสีแดงตรงนี้มันจะเขียนว่าสินค้าแนะนำ มีสินค้ายอดขายตัวที่3นี่แหละจ้ะ คอมมิชชั่น ชัดๆ PA ค่ะแชร์ไปคอมสูงๆมีไหมตอบเลยมีจ้ะกดตามนะจ๊ะกดคำว่าคอมมิชชั่นปึ้งว้าว โอ้ my god เห็นไหมคะพอเรากดคำว่าคอมมิชชั่นปึ้งลงไป เขาจะจัดเรียงสินค้าที่มีคอมมิชชั่นสูงๆให้กับเราเรามาดูรายการแรกนะคะรายการที่1นะคะมันจะเป็นตัวนี้นะคะพี่กดไปตรงนี้ รายการตัวนี้นะคะนี่ นะคะเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่น รับประกัน2 ปี ดูดฝุ่นในบ้านเราไม่ต้องไปยุ่งเลยนะคะพอเขาตั้งปุ๊บกดปุ่มทำงานเขาก็จะดูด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 ปึ้งชนกำแพงเด้งกลับมาดูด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 อย่างนี้เลยนะคะฉะนั้นราคาเครื่องเนี่ยค่ะอยู่ที่ 16,990 บาทแต่ที่แน่ๆนะคะฟรีค่าจัดส่งเราจะรับเงินทันทีไปเลย634 บาท1รายการได้ไปเลย600 กว่าบาทแสดงว่าถ้าวันนี้เราแชร์สินค้าตัวนี้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นตัวนี้ออกไปสิ่งที่เราจะได้เราแชร์แค่รายการตัวนี้ทุกวันวันละ1รายการทุกวันนะ แล้วเกิดมีคนมาซื้อ นะคะพี่เอยกตัวอย่างแบบนี้ดีกว่าค่ะว่าเวลาเราแชร์สินค้าออกไปเรากำลังอยู่ในโลกของ social commerce นะคะในโลกของอิเล็กทรอนิกส์เวลาแชร์ออกไปมันก็ถูกฝังด้วยลิงก์มันมีลิงก์อยู่แล้วออกไปเราอาจจะแชร์ผ่านช่องทางของ LINE วันนี้มันอาจจะไม่ได้เห็นยอดค่ะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นคำตอบว่าเมื่อเราแชร์วันนี้จะไม่มีใครซื้ออาจจะมีใครสักคนที่เขาต้องการสินค้าตัวนี้อยู่อาจจะ2วัน3วัน1อาทิตย์หรือ1เดือนก็ได้แต่คำถามว่าถ้าวันนั้นที่เขาซื้อแล้วเราได้ค่าคอมมิชชั่น634 บาทดีไหม จากการที่เราแชร์เพียงครั้งเดียวการแชร์กดแชร์1ครั้งมันเสียเวลาแค่เพียง10วินาทีคุณได้เงินกลับมาโดยที่คุณยังไม่ได้เสียเหงื่อสักเม็ด634 บาทคุณคิดว่าคุณจะทำไหมเนี่ยค่ะ Youpik เขาให้แบบนี้ Youpik เป็นแอปพลิเคชันกลางนะคะเหมือนเป็นตลาดสดอะเหมือนพี่เอเขาเรียกว่าเป็นตลาด เป็นแอปพลิเคชันที่เป็นแพลตฟอร์มเป็นเครื่องมือในการทำเงินให้กับเราผู้ผลิตเขาผลิตสินค้ามาเป็นสินค้าที่ดี มอบให้กับผู้บริโภคแต่เวลาเขาผลิตสินค้ามาเนี่ยมันจะมีในส่วนของการทำ marketing ถูกไหมต้องมีการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ต้องมีการออกงานต้องลงโปสเตอร์ต้องติดบิลบอร์ดต้องเยอะแยะเลยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือผู้ผลิตเพียงเอาสินค้าของเขามาไว้ในแพลตฟอร์มแอปพลิเคชัน Youpik โดยที่ Youpik ทำหน้าที่อะไร Youpik ทำหน้าที่จัดส่งสินค้าให้กับถึงมือผู้บริโภคโดยตรงแล้วเราล่ะเราแค่เพียงโหลดแอปพลิเคชัน Youpik มาเราเป็นสมาชิกของ Youpik แล้วเราสามารถซื้อสินค้าโดยตรงกับผู้ผลิตได้เลยในราคาพิเศษแล้วถ้าเราแชร์สินค้าเหล่านี้ออกไปเปรียบเสมือนกับเรากำลังทำ marketing ให้กับผู้ผลิตนั่นเองเรากำลังทำโฆษณาเรากำลังทำสื่อให้กับผู้บริโภคเห็นสินค้าเราเยอะๆในสังคมเพื่อนของเราครอบครัวของเราคนรอบตัวเราได้เห็นสินค้าตัวนี้เห็นไหมคะแล้วผู้ผลิตนั่นแหละเป็นคนจ่ายเงิน634 บาทคืนให้กับเราเป็นการขอบคุณเราที่เราได้แชร์สินค้าของเขาออกไป เนี่ยค่ะ วันนี้ผู้ผลิตเวลาเขาทำโฆษณาเขาไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเงินโฆษณาที่เขาอ่านไป1ล้าน2ล้าน3ล้าน10ล้านมันจะได้การ feedback กลับมาในการซื้อสินค้าของเขากี่ชิ้นแต่พอเขาตัดตอนนี่คือโลกยุคใหม่นะนี่คือโลกของ digital marketing นะคะโลกยุคใหม่ เขาเอาสินค้ามาวางในแพลตฟอร์มนี้มีผู้บริโภคเต็มไปหมดเลย เกิน 100,000 คนซื้อสินค้าของเขา เห็นไหมคะ เขาก็แค่เพียงจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับเรา จ่าย cashback ให้กับเรา เวลาเราซื้อสินค้าไปใช้ หรือจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับเราเมื่อเราแชร์สินค้าตรงนี้บอกกับเพื่อนๆเราให้เข้ามาซื้อในแอป Youpik นั่นเอง เพมองว่านี่คือเครื่องมือทำเงินในโลกยุคใหม่ให้กับเรานะคะ เห็นไหมคะ ถ้าวันนี้คุณมองว่าค่าคอมมิชชั่น 2 บาทไม่พอกิน คุณต้องแชร์ไปเยอะเลย หรือเพื่อนต้องซื้อเยอะ 2 บาท คุณถึงจะมีค่าขนมสัก 200 บาทต่อวัน วันนี้คุณสามารถเลือกได้เลยค่ะ โดยการกดมาที่คอมมิชชั่น เมื่อคุณกดคอมมิชชั่น Youpik จะมีการจัดเรียงค่ะ คอมมิชชั่นที่สูงที่สุดก่อน ราคาสูงที่สุดขึ้นมาก่อน แล้วคุณก็ไล่ดูเลยว่าคุณถนัดตัวไหนนะคะ มีโทรศัพท์มือถือ vivo ด้วยนะคะ คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่น 560 บาท เห็นไหม คุณไม่ต้องไปเปิดร้าน ไปเปิดช็อปร้านมือถือ แต่คุณสามารถแชร์ vivo ออกไป แล้วมีใครซื้อ vivo นะคะ คุณก็ได้ไปเลย 560 บาทนะคะ มีกลุ่มของอาหารเสริมนะคะ มีกลุ่มของเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องผสมอาหารนะคะ มีเครื่องฟอกอากาศนะคะ มีเครื่องต่างๆเยอะแยะมากมายเลย มีกระเป๋า มีหูฟังบลูทูธ คุณจะเห็นเลยค่ะ มันจะไล่มาตั้งแต่ 600 กว่าบาท ไล่มา 600 500 400 300 เห็นไหมคะ เขาไล่ค่าคอมมิชชั่นมาให้กับคุณเลย เนี่ยค่ะ มันก็จะมีค่าคอมมิชชั่นเรียงมาหมดเลย วันนี้เราชอบแบบไหน เราชอบสินค้าตัวไหนที่มีค่าคอมมิชชั่นสูงๆ เราก็สามารถแชร์รายการสินค้าตัวนั้นเนี่ยออกไปได้เลยนะคะ อยู่ที่เราเลย แต่ พี่บอกก่อนนะคะ ให้ความสำคัญนิดนึงว่าเราจะต้องรู้ก่อนว่ากลุ่ม target ของเราคือใคร เช่นพี่ยกตัวอย่างตัวนี้ สินค้าตัวนี้เรามาดูกันเลย ว้าว เห็นไหม สินค้าตัวนี้คือเครื่องให้อาหารสุนัขและแมวแบบอัตโนมัติ เราดูตามวิดีโอได้เลยนะคะ นี่คือเป็นวิดีโอคอนเทนต์ เราสามารถทำตามในวิดีโอได้นะคะ ตัวนี้แค่เพียงใส่ถ่านนะคะ เป็น automatic ให้กับเราเลย เราก็กดปุ่มได้เลยว่าเราจะสั่งการของเขาเท่าไหร่ โดยที่รุ่นนี้สามารถจุนะคะ ขนาดได้ 5.5 ลิตร แล้วเราก็วางมุมไหนของบ้านเป็นพื้นที่นะคะ โซนของน้องหมาน้องแมวของเรานั่นเอง จะสะดวกยังไง เช่นเพยกตัวอย่างบางครั้งเนี่ย เราอาจจะรถติดนะคะ แล้วเราจะต้องให้อาหารเขาอาจจะ ทุกๆ1ทุ่ม1ทุ่มน้องหมาน้องแมวเราจะต้องทานอาหารละแต่เราเกิดรถติดหรือวันไหนเราเกิดติดปาร์ตี้อยู่กับเพื่อนหรือเราติดประชุมงานหรือเราติดลูกค้าอยู่แล้วเราไม่สามารถมาให้อาหารเขาเราสงสารเขาเนาะเพราะบางครั้งน้องหมาน้องแมวก็เปรียบเสมือนเป็นลูกของเราเป็นสมาชิก1คนในครอบครัวของเรานะคะแต่ถ้าเกิดคุณมีตัวนี้นะคะเครื่องให้อาหารสุนัขเนี่ยคุณลองคิดดูนะคะมันจะสะดวกมากกับเราแล้วเราสามารถกำหนดตรงนี้ในอาหารให้กับเขาได้เลยราคาแค่เพียง 1,999 บาทแต่ถ้าเราซื้อไว้ใช้เองในบ้านของเราเนี่ย200เราจะได้ค่า cashback นะคะได้เงินคืนอีก223 บาท 95 สตางค์แต่ถ้าใครก็ตามกลุ่ม target ของคุณเนี่ยเป็นน้องหมาน้องแมวมีเพื่อนที่รักหมารักแมวอยู่หรือเราเปิดร้านนะคะที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์สุนัขหมาแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือวันนี้เรามีเป็นร้านตัดขนหมาขายชุดน้องหมาน้องแมวเราสามารถเอาไอเดียตัวนี้เราซื้อมา1ชิ้นแล้วเราก็แบบเพิ่มได้เลยนะคะตัวนี้ก็เป็น1ช่องทางในการสร้างรายได้กับคุณอีกค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่223 บาทนะคะถ้าเกิดคุณขายสัก2เครื่องคุณได้ละ446 บาทอย่างเงี้ยค่ะอยู่ที่เราเลยแต่เราต้องรู้ก่อนว่าคนรอบตัวเรานะคะเพื่อนของเราหรือสิ่งที่เรางานที่เราทำหรือสังคมที่เราอยู่ก็ได้นะคะเขาใช้ชีวิตแบบไหนฉะนั้นสินค้าที่เราจะต้องแชร์ออกไปอะค่ะจะต้องเป็นสินค้าที่อยู่ในกลุ่ม target ที่อยู่ในสิ่งที่อยู่รอบตัวเราค่ะอันเนี้ยจะทำให้เราเนี่ยมีรายได้จากการแชร์สินค้าเหล่านี้ออกไปค่ะนี่คือเคล็ดลับที่พี่เอตอบคำถามทุกคนนะคะว่าค่าคอมมิชชั่นสูงๆมีไหมใน Youpik มีค่ะแค่เพียงคุณกดปุ่มง่ายๆนะคะคำว่าคอมมิชชั่นเลื่อนมาทางด้านหน้านะคะเพื่อให้ทุกคนดูอีกครั้งนะคะหน้าเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะนี่หน้าคอมมิชชั่นเรามาที่หน้าหลักนะคะพอเรามาที่หน้าหลักเราเลื่อนมาเรื่อยๆนะคะแล้วเราจะเห็นตรงนี้สีแดงคำว่าคอมมิชชั่นเรากดตรงที่คอมมิชชั่นได้เลยพอเรากดที่คอมมิชชั่นนะคะเราจะเห็นสินค้าเยอะแยะมากมาย แล้วเราก็กดดูไล่ดูไปเลยว่าเราชอบสินค้าตัวไหนที่มีค่าคอมมิชชั่นสูงๆตรงกับ target กลุ่มลูกค้าของเราค่ะเพฝากทุกคนไว้นะคะหากใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับพี่เอเพื่อเป็นกำลังใจให้เพด้วยนะคะแล้ววันพรุ่งนี้เพจะมีคลิปวิดีโอดีๆให้กับทุกคนในการสร้างรายได้จากที่บ้านผ่านแอปพลิเคชัน Youpik อะไรนั้นรอติดตามนะคะหรือใครก็ตามนะคะมีคำถามสามารถพิมพ์คำถามใต้คลิปวิดีโอตัวนี้ได้เลยนะหรือผ่านช่องทาง Inbox ของ Facebook Fanpage พี่เอเรียน eBay and Youpik กับครูเอได้เลยค่ะแล้วพี่เอจะเอาคำถามเหล่านี้มาตอบหรือมาทำเป็นคลิปวิดีโอต่อไปให้กับทุกคนนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับคนใหม่ๆนะคะที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากจะมาเป็นครอบครัวในการสร้างรายได้กับ Youpik นะคะหรืออยากเป็น Youpikker คุณสามารถโหลดแอปพลิเคชัน Youpik ได้เลยค่ะแล้วใส่รหัสคำเชิญพี่เอ 4614 พี่เอเป็น mentor ในการช่วยดูแลคุณในการสร้างรายได้ให้กับคุณนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือของคุณนั่นเอง แล้วเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ